สวัสดีครับผมเพชรพาแนล channel วันนี้เราก็มา เจอกันอีกแล้วครับ ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผมวันนี้ก็จะมาฉีดยา ป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อรายาบำรุงตัวอะมิโนโปรตีนนี่แหละครับปกติครับอาทิตย์นี้ นี่ครับสังเกตใบทุเรียนผมนะครับ บำรุงดูแลอย่างดี ใบใหญ่สวยงามมากตัวนี้ก็ ใบเริ่มแก่แล้วครับเดี๋ยวก็รอรอรอ รอช่วงให้มันแตกใบอ่อนยอดอ่อนออกมาใหม่ครับ วันนี้ก็มาฉีดเหมือนเดิมครับ ตัวป้องกันเชื้อราป้องกันเพลี้ย แล้วก็อะมิโนโปรตีนบำรุง บำรุงใบบำรุงต้นนี่แหละครับ หนึ่งอาทิตย์ก็ฉีดหนึ่งครั้งไม่เป็นไรครับผม เจ็ดวันครั้งหรือสิบวันครั้งก็ได้หรือสิบห้าวันครั้งก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่การ ดูแลของพี่น้องครับว่าจะกี่วันครั้ง หลังจากเราพ้นวิกฤต หน้าฝนกันมาแล้ว ทำต้นไปเลยครับ ฉีดกันเช้าเช้าวันอาทิตย์ที่สิบสามธันวาคมครับผม สู่ช่วงหน้าหนาวแล้ว อันนี้ใบก็ กางออกมาครับเป็นใบเพสลาดมั่ง หางแย้มั่งใบดาบมั่งครับรวมๆกันไปครับ ช่วงนี้ก็ต้องพ่นป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อรา ป้องกันแมลงให้ดีนะครับ ตัวนี้เริ่มรัดยอดรัดกิ่งแตกกิ่งออกมาแล้วเริ่มสวยงามดีแล้ว นี่ก็ใบเริ่มแก่ครับ ใบเริ่มแก่แล้ว ลำต้น อวบใหญ่สวยงามมากครับ นี่ก็ใบเริ่มกลางใบหางแย้เริ่มกลางเป็นใบเพชรลาด ใบดาบใบเริ่มกลางแล้วครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเรามาฉีด ใบเพิ่งจะเป็นหางแย้ครับ นี่ก็แตกยอดออกมาแล้วครับ แตกยอดเป็นหางแย้ออกมาแล้ว สวยงามเลยครับ พ่นลำต้นไปด้วยครับ ลำต้นแล้วก็รอบๆโคนไปเลย เหมือนเดิมครับปกติของเพชรพาแนว channel ครับ พ่นรอบๆทรงพุ่มแล้วก็ใต้ทรงพุ่ม แล้วก็รอบๆโคน แล้วก็จะพ่นปกติอย่างนี้ประจำแล้วครับ สวยงามเลยครับ ใบใหญ่เขียวเข้ม ดกดำมากครับ พวงมณีต้นนี้ก็ ก็โตแล้วก็โตเร็วเลยครับพุ่งปูดปาดไปเลย นี่ก็เริ่มเป็นแตกหางแย้มาแล้วครับ เป็นหางแย้ใบเริ่มกลางมันก็มีครับ ช่วงนี้ก็ต้องป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อราดูแลกันให้ดีๆครับผม ถามว่าของผมมีไหมครับมันก็มีครับมีบ้างเล็กน้อยครับแต่มัน มีไม่เยอะมีไม่มากครับ แต่ละต้นอุดมสมบูรณ์สวยงามมากครับผม หนึ่งปีห้าเดือนแล้ว เดือนผมก็หนึ่งปีห้าเดือนแล้วครับ ก็สวยงามอยู่ครับ มีบางต้นจะขี้เหร่บ้างอะไรมั่งก็ ไม่เป็นไรครับ มีต้นนี้นะครับขี้เหร่เล็กน้อยถึงปานกลางครับแต่ไม่เยอะ เพราะเชื้อรามันลงตั้งแต่เล็กๆครับผม อันนี้ก็สวยสมบูรณ์มาก ต้นนี้ก็กิ่งข้างออกมาสวยดีจริงๆเลยครับ สวยงามมากครับต้นนี้ กิ่งข้างออกมาใหญ่ สวย ก็สวยโอเคมากครับต้นนี้ครับ ทั้งกิ่งข้างทั้งลำลำต้นทั้งโคน ทั้งยอดทั้งอะไรไปได้สวยดีครับ คนบำรุงป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อราจุดสีน้ำตาล ไอ้กิ่งนี้ของผมมันเป็นอะไรไม่รู้ครับพี่น้องคนไหนรู้ก็ใครช่วยบอกผมทีครับ เพื่อจะได้เป็นวิทยาทานแก่พี่น้องคนอื่นๆครับนี่ครับ ใบมันเป็นแบบ เหลืองๆจุดๆไม่รู้มันเป็นอะไรครับ ผมก็ไม่รู้นะครับมันเป็นอยู่กิ่งเดียวนี่แหละครับ แล้วก็ผมจะถ่ายรูปไปถามร้านค้าอีกทีครับว่าเป็นอะไรครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาแก้มาอะไรกันครับผม ต้นนี้ สวยสมบูรณ์มากหนึ่งปีห้าเดือน ฉีดบำรุงใบแล้วอะไรแล้วใส่ปุ๋ยแล้ว ใบเป็นใบเพสลาดออกมาใบใหญ่สวยครับใบกลางใหญ่สวยมากครับเนี่ย ผมก็ก็ เต็มฝ่ามือฝ่ามือฝ่าฝ่าแล้วครับ นะครับแต่ละต้นแต่ละแต่ละยอดแต่ละกิ่งก็ ใบออกมาสวยงามมากครับ นี่มาฉีดบำรุงใบกันอีกทีบำรุงใบบำรุงต้นแล้วผมก็จะฉีด ป้องกันเพลี้ยกับป้องกันเชื้อราไปด้วยครับฉีดพร้อมกันไปเลยทีเดียว ใช้ตัวยาสามตัวเลยครับ ฉีดไปรอบๆฉีดไปให้ทั่วเลยครับผม ลำต้นก็สวยงามมากครับ นะครับลำต้นอวบใหญ่สวยงามมาก กิ่งก้านแผ่ออกมาสวยแล้วครับ ดูแลมันดีมันก็ ให้ผลตอบแทนเราดีครับทุเรียน เป็นเป็นไม้ที่ว่าดูแลยากครับ ต้องการเอาใจใส่ ดูแลเอาใจใส่มันให้เต็มที่ครับ มันก็ออกมาให้เราดีเองเลยครับ เพชรพาแนว channel ครับผมทำให้เห็นเน้นให้ดู ก็ทำง่ายๆสไตล์เพชรพาแนวครับการทำทุเรียนของผมไม่ยากครับ ทำเท่าที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ผมทำง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากอะไร อันนี้ที่ใบมันเป็นใหม่ๆนี่ ฉีดยาแรงหน่อยครับยา เอ่อยา ป้องกันแมลงเพราะอันนั้นยามร้อนยามแรง ฉีดไก่ไปนะครับใบใหม่ ก้านยาวต้นนี้ออกมาสวยงามมากครับ นี่ครับใบผมครับก้านยาว ทั้งใบทั้งกิ่งขยายออกมาสวยงามดีมาก แผ่ขยายออกมานะครับ ขยายออกมาแล้วก็บำรุงดูแลไป โอ้เพลี้ยไก่แจ้ลง ก็มีเพลี้ยไก่แจ้ลงมั่งครับ สีขาวๆนี่นะครับนี่นะครับไอตัวอันตรายครับดูดน้ำเลี้ยงของเราครับ เราต้องพ่นกำจัดมันให้ดีๆเลย ครับผมก็จบคลิปกันแค่นี้ครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ทางช่อง YouTube เพชรพาแนว channel ด้วยครับผม ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับผม จบคลิปครับสวยงามครับวันนี้ก็จบคลิปด้วย ทุเรียนก้านยาวครับผม จบคลิปครับผมสวยครับ